ไหนท่านผู้ชมตอนนี้ชายทักอองเห็นเลขอีกเลขหนึ่งท่านผู้ชม เป็นสามเก้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมคนส่องเลขนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปขอเลขกับต้นกล้วยท่านผู้ชมเนาะต้นกล้วยตรงกลุ่มนี้นะตอนนั้นที่เราขอกันแล้ววิคที่แล้วเรา ไม่ได้มาขอตรงนี้ท่านผู้ชมนะเราขอตอนนั้นได้หนึ่งแปดกันตรงนี้ท่านผู้ชมแต่ว่ารอบที่ผ่านมาเราไม่ได้ขอตรงนี้เนาะเราไปขอที่ศาลปู่ศรีสุโธเป็นแม่กล้วยตานีของจริงอันนั้นคือแม่กล้วยตานีของจริงนะท่านผู้ชมเนาะแล้วเลขก็ชัดด้วยนะอันนั้นเห็นเป็นหก แปดท่านผู้ชมนะรอบนั้นนะก็เลขชัดมากแต่ตรงนี้ก็ได้หนึ่งแปดรอบที่ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเราก็เว้นไปหนึ่งรอบแล้วก็วันนี้เราก็เลยจะพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมมาติดตามรับชมกันว่าคนส่องเลขจะพาท่านผู้ชมส่องได้เลขอะไรมาติดตามรับชมครับ
เอาตัวไหน
ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอา กลุ่มนี้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา เอาเลขกันตรงนี้แหละที่เราได้นะท่านผู้ชมเนาะ เออนะ ที่เราติดตามรับชมกันท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการไหว้ก่อน เอามาฝั่งนี้ เดี๋ยวจะไหว้ก่อนท่านผู้ชมนะ มาท่านผู้ชม ติดตามรับชมนะเรามาขอโชคขอลาภกับ แม่กล้วยนะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าแต่จะเราจะดูลองดูท่านผู้ชมจะได้เลขหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะมาทำการ ขอกับ ต้นกล้วยกลุ่มนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะรอบที่แล้วที่เราได้ไป อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะรอบนี้จะเป็นเลขอะไรเนี่ยจะลองอย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมพลาดนะอย่าพลาดเลยจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตรงนี้ให้โชคเรานะครับเดี๋ยวเราจะลอง อ่าสื่อแล้วก็ขอกับ ต้นกล้วยกลุ่มนี้นะผมว่าเรียกเป็น แม่กล้วย ตานีเหมือนกันแล้วกันแต่จริงๆเป็นกล้วยน้ำว้านะจริงเขาให้โชคผมถึงจำเป็นจะต้องขอนะท่านผู้ชมเนาะลองดูนะครับ มาติดตามรับชมนะท่านผู้ชมนะขอโชคขอลาภไปด้วยกันเด้อ ท่านผู้ชมเนาะรอบที่แล้วอย่าเพิ่งทิ้งเนาะผมว่าเลข หกแปด กลุ่มนั้นนะท่านผู้ชมเนาะที่เราไปขออยู่ที่ศาล ปู่ศรีสุโธที่เป็นแม่กล้วยตานีท่านผู้ชมเลขนั้นชัดมากนะผมว่า เหมาะแก่การเอาไปรอบหน้าอยู่นะ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ท่านผู้ชมว่ากลุ่มนี้จะได้เลขอะไรเนาะ สาธุนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุบันดาลโชคลาภออกเลขชัดๆเด่นๆเด้อแม่ให้อย่างรอบที่แล้วนู่นเด้อ สาธุ ลงแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะ
สาธุ สาธุให้โชคให้ลาภเด้อแม่ต้นไหนกำลังออกลูกเนาะนี่ ต้นนี้ให้แล้วนะท่านผู้ชม ต้นนี้ให้หนึ่งแปดไปแล้วนะเดี๋ยวดูต้นนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ รอติดตามรับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะ
ดูตัวไหนตัวนู้นเหรอ
ขอ
พี่ขอดิ
ลอง ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา สาธุ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรออง หาได้ลงทุกท่านมาส่องเลข แม่กล้วยตานีแล้วกันอันนี้เรียกเป็นกล้วยเป็นกล้วยตานีอีกชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่า รอบนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นกล้วยที่มีต้นลำต้นใหญ่แล้วเราก็คิดว่าน่าจะให้โชคด้วย นะครับ รอติดตามรับชมท่านผู้ชมนะว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับสาธุสาธุ
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
พากันดูก่อนนะ พากันดูก่อนท่านผู้ชม จะเดี๋ยวจะส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าเป็นเลขอะไรนะ เดี๋ยวดูให้ดูรอบที่แล้วก่อนนะท่านผู้ชมนะรอบที่แล้วเป็นเลขนี้นะเห็นไหม นี่นะ ที่เราส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนี่ เห็นไหม อันนี้แปดอันนี้หนึ่งนะครับแปดกับหนึ่งนะรอบที่ผ่านมานู่นนะที่เราส่องให้ท่านผู้ชมได้ ล่างนะหนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วเราก็คำนวณเลขเข้าตอนนั้นท่านผู้ชมเนาะก็เลยมาส่องให้ดูอีกครั้งหนึ่งและตอนนี้ก็มาต้นกล้วยต้นนี้แหละท่านผู้ชมจะลองดูว่าจะได้รับโชคอีกไหมเขาจะให้เราอีกหรือเปล่าท่านผู้ชม เราติดตามรับชมนะท่านผู้ชมเนาะใครที่รับชมอยู่เด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนส่องเลขด้วยนะครับ เรากำลังส่องหาเลขที่มีความชัดเจนอองนี้ได้ปะนี่อองนี่ออง
ไม่เห็น
นี่นี่ตรงนี้เหมือนนะ
ส่งดิ
อุ้ยอันนี้ชัดว่ะนี่นี่ นี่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 ใช่เลยนี่ ใช่ไหมใช่เลขไหมนี่ ท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เหมือนเลขแปดนี่ เห็นไหมแปดอีกแล้ววะ เออ
สามศูนย์
ฮะ
เหรอ
ไหน
เนี่ย
เจอเหรอ ชัดไหม เฮ้ยมีเลขชัดว่ะอองชัดว่ะ
มันนี่เลยสามศูนย์แล้ว
ฮะ
สามศูนย์
เฮ้ยนี่แปดศูนย์ป่ะนี่ศูนย์แปดป่ะนี่นี่ นี่
เออนั่นก็มีศูนย์แปดใช่
นี่ยังชัดเลย
มันศูนย์แปดเออ
ชัดมากเลยนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเราส่องให้ดูนะพอดีติดต้นกล้วยมองไม่เห็น ต้นเล็กอยู่
เห็นดิ
ฮะ นี่ท่านผู้ชมนี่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 ลองชี้ให้หน่อย
ดูก่อน
ฮะ
อะไร
นี่ก็เหมือนเลข นี่ท่านผู้ชมเหมือนเลข ศูนย์แปดป่ะ นี่ เห็นไหม เหมือนนะ
เป็นอันนี้มันสามศูนย์
ฮะ
สองศูนย์สามศูนย์
เออ
สามศูนย์
สาม แต่นี่ชัดมาก เนี่ยศูนย์นะ ติดกับเลขแปดนะ
เนี่ย
เออ ชัดมากเลยนะเลขอะไร เห็นไหมท่านผู้ชม
เออสามศูนย์
หืม
สามศูนย์
ตรงล่างเหรอ
สามศูนย์แปดศูนย์อ่ะ
อืม ตอนนี้ชัดมากเลยนะ
อ๋อ แปดศูนย์
แปดศูนย์ อ่ะตัวใหญ่นี่เป็นเลขแปดท่านผู้ชมนะนี่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เลขแปดนะตัวนี้เลขศูนย์เห็นไหม แปดกับศูนย์เนาะ อืม
เขียว
ชัดอยู่นะ เห็นไหม อ่ะส่องให้ดูอีกสักพักก่อนท่านผู้ชม เพื่อจะ ชื่นชอบตัวนี้เนาะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองหาตัวอื่นๆด้วยที่มันมีความชัดเจนเหมือนกันท่านผู้ชมจะส่องให้ดูนะครับแต่ตัวนี้ เห็นตัวนี้ชัดมากเลยแปดศูนย์ตัวนี้ นะเห็นไหม อันนี้ไม่ ไม่มโนนะเห็นจริงๆจังๆเลย ชัดมากด้วยนะครับศูนย์แปดเหมือนกัน เออ อ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมตัวนี้เป็นศูนย์แปดนะครับโอเคนะ ได้เท่านี้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาจุดอื่นกันครับ ฮะ
อันนี้แปดเจ็ดเหรอแปดสี่เหรอ
ตรงไหน
ลองดูดินี่
ไหน
ที่นี่มีเลขเยอะมากเลยดูดิ นี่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 
เออว่ะเป็นกลุ่มเลย
นี่นี่ดูดิ อันนี้แปดสี่เหรอ
นี่
นี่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 ดูเอาดูตาเปล่าสิ
เข้าไม่ถึง
นี่ ให้พี่ดูตาเปล่า
อืม
แปดสี่เหรอแปดเจ็ดดิ
แปดเจ็ด แปดเจ็ด
แต่มันถ่ายไม่ได้
เออมันเข้าไปถ่ายไม่ได้ปะ ถ่ายรูปมาแล้วไปวางให้เขาดูได้ไหม ถ่ายรูปมาดิ
เดี๋ยวขอถ่าย
ไหนท่านผู้ชมตอนนี้ชายทักอองเห็นเลขอีกเลขหนึ่งท่านผู้ชม
สามเก้าอะไรเนี่ย
เป็นสามเก้านะครับ อุ้ยชัดว่ะดำเลย
หกสอง นี่สามนี่เลขเก้าอะไรนี่
ไม่เก้าก็เจ็ดนะ
สามเจ็ดหรือสามเก้าเห็นปะ
เออเห็นดำๆอ่ะ
เห็นปะมันไม่เห็น
เห็นไหมท่านผู้ชมนะ
อันนี้มัน
เลขสาม อันนั้นเลขเจ็ดหรือเลขเก้า เจ็ดปะ
ตรงนี้ สามสามเก้าหรือสามหก สามเจ็ดหรืออะไรเห็นปะ
เนี่ยนะเหมือนเลขเจ็ดตัวเนี้ยนะ
อ่า แต่นี่สามนะ
ในเลขสาม
ไม่เห็นเงาเงาอยู่นะ
สาม อันนี้เหมือนเลขอยู่นะนี่ตรงข้างหน้านี่
ใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น
จะเอาตัวไหน อันนี้ต้นเหมือนไม่โดนตัดหรอ
อืมต้นนี้เหมือนโดนตัดทิ้งเนาะแล้วก็เกิดใหม่ท่านผู้ชม
เออ
อืม
ตัดทิ้งแล้วก็ใช่ไหม
อืมตัดทิ้งแล้วถูกเกิดใหม่นะครับ
แต่เห็น
ส่องใหม่ที่สามเก้าไหนวะเมื่อกี้หายไปแล้ว
เออนี่สามนี่ใช่ไหม สามเก้าหรือสามอะไรไม่รู้
อืม สามเจ็ดว่ะ
สาม
สามเจ็ดหรือสามเก้าแต่มันมีขีดกลางๆนะเหมือน
เก้าก็ตีไปหกก็ได้
เหมือนเจ็ดนะ
นี่ มันชัดอยู่เนาะ
อืม เห็นไหมท่านผู้ชมนี่นะนี่เห็นไหมเลขไหมนี่ สามเก้าหรือสามเจ็ดลองตีกันสินะใครเห็นเลขตรงนี้ท่านผู้ชมตีเลขมาเลยนะสามเก้าหรือสามเจ็ดคุณว่า ผมว่าสามเจ็ดนะอืมมีความ
นี่
เหมือนสามเจ็ดตัวหน้าเหมือน
หนึ่งเก้าสามป่ะ
ตัวหน้าเหมือนตัวอะไรวะเลขเก้าปะเลขเก้าหรือเลข
หนึ่ง อันนี้เหมือนเลขหนึ่งไม่ใช่
เก้าอ่ะข้างหน้านะ สามเจ็ดอะชัด
เลขก็
แน่นอนสามเจ็ดชัวร์ เนาะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นด้วยไหม สามเจ็ดชัดมาก
สามเจ็ดหรือสามเก้า
สามเจ็ดมั้ง
แล้วถ้าเวลาองค์ไม่อะไรนะ เอาไม่ถ่ายอะไร เนี่ย นี่
เห็นเลยนะ เลขเจ็ดเลขแปด
เออ
เมื่อกี้เราเห็นตรงนั้นเลขอะไร ที่อองบอกตอนแรกเลขอะไร
สามเออ
ตรงริมนู้นอะ
นู่นแล้วก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เออนี่มันเห็นเลขเจ็ดเลขแปดดูมาที่
เอาท่านผู้ชมตรงนี้อองเห็นอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมนะเลข โคตรเขาเรียกว่าโคตรชัด <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมเลขเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับมีความชัดเจนอยู่ นะ เดี๋ยวเราส่องให้ดูท่านผู้ชมนะมันเหมือนคล้ายๆเลข แปดหกหกแปดอยู่ยังยังมีหกแปดแปดหกมาอยู่ด้วย
แต่มันเจ็ดแปดนี่นะหกแปดเจ็ดแปดนะ
เฮ้ยมันเจ็ด นี่ออง ตรงนี้เหมือนเลขหกนี่
เออ
นี่หก
อันนี้เลขเจ็ด
นี่เลขเจ็ด
นี่เลขแปด
อืม
นี่หกเจ็ดแปดเลยเหรอแปดเจ็ดหกเหรอ
อืม
อันนี้ดูดูดูนะนี่เลขหกใช่ไหม
อืม
นี่เลขเจ็ดใช่ไหม
เออ
นี่เลขแปด นี่หกเจ็ดแปดเหรอ
เออ หกเจ็ดแปด ชัดไหมล่ะ
แต่นี่ชัดอยู่
นี่ก็มันเลขเก้าดิ
อันนั้นมันอะไรเลขสี่อะไร
ชัดชัดอ่องนะครับนี่ หกแปดหรือหกเก้า มันหกแปดหรือหกเก้าอ่ะเหมือนอยู่นะเหมือนทั้งสองตัวเลย
แต่ข้างล่างนี่เห็นไหมชัดไหม
เอาท่านผู้ชมจุดนี้นะ จุดนี้เนี่ยชัดด้วย เลขอะไรบ้างท่านผู้ชมลองสังเกตไปพร้อมๆผมนะผมจะชี้ให้ดูนะครับท่านผู้ชม ว่ามีเลขอะไรที่มันชัดเจนบ้างนะครับ เลขที่ชัดนะ ท่านผู้ชมคอยดูนะเลขนี้เนี่ยมันเหมือนเลขเก้าใช่ไหมเลขเก้านะครับ ไหมนี่เลขเก้า ต่ำมาตอนนี้เป็น เลขหกหรือเลขแปดท่านผู้ชมดูนะ อันนี้นะ อันนี้กลายมาเป็นเลขเจ็ดอีกตัวหนึ่งนี่เลขแปดท่านผู้ชม แปด แปดนะครับ อันนี้เลขแปด นะครับแปด เจ็ด แล้วก็หก แล้วก็เก้านะครับ มีเก้า อันนี้ก็เหมือนเลขเจ็ดเนาะ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆเลขแปดเหมือนกัน อันนี้เจ็ดนะครับเจ็ดอันนี้แปดนี่ชัดมากเลยนะตัวนี้เลขแปด แปดนี่ครับ แล้วก็นี่ก็เจ็ด เลขสวยๆทั้งเลยท่านผู้ชม อืม โอเค เอาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเมื่อกี้เรา หาเลขให้เมื่อกี้นะครับผู้ชมมันจะมีอยู่ จุดหนึ่งที่เป็นเลขชัดๆเลยก็มี ศูนย์แปดเนาะศูนย์แปดแปดศูนย์ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะศูนย์แปดแปดศูนย์มีจุดหนึ่งที่เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์ท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเลขสามเก้านะครับสามเก้าไม่สามเก้าก็เป็นสามเจ็ดนะครับสองตัวนี้นะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่เมื่อกี้เห็นแบบชัดๆตรงนี้ก็จะมีเลขมีเลขเก้านะครับเลขหกเลขเจ็ดเลขแปด เนาะที่เราส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะก็อย่าลืมเอาไปตัดสองตัวนะแต่อีสองจุดนู้นอ่ะมันเป็นสองตัวอยู่แล้วท่านผู้ชมเนาะศูนย์แปดนะศูนย์แปดแปดศูนย์ นะครับสามเก้าสามเจ็ดแล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นเลขเก้าหก เจ็ดแปดและเลขก็ชัดมากด้วยท่านผู้ชมเนาะสรุปแล้วตรงนี้เป็น อ่าต้นกล้วยตรงนี้เนี่ยให้โชคตามนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมคลิปอื่นๆด้วยแล้วกันเนาะวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขกับต้นกล้วยต้นเดิมเนาะที่เคยให้เลขหนึ่งแปดไปแล้วท่านผู้ชมเนาะก็ลอง ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขด้วยแล้วกันนะครับจุดนี้พามาขอโชคขอลาภกับต้นกล้วยตรงนี้ที่เคยให้โชคเรามาแล้วท่านผู้ชมก็หวังว่ารอบต่อไปนี้จะได้รับโชคอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าวิกนี้จะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเราติดตามรับชมเนาะเลขมันจะชัดหรือไม่ชัดอย่างไรจะมีโชคหรือไม่มีโชคอย่างไงท่านผู้ชมเราติดตาม วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรับชม พอตอนนี้ท่านผู้ชมเนาะเห็นเลขขึ้นตรงนี้เลย เห็นไหมนี่ เหมือนมีเลขเลยนะ เออ ตรงนี้ฝั่งนี้เหมือนเลขเหมือนเลขอะไรนี่เหมือนเลขเก้าป่ะ สามเก้าหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้ เนาะก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันเนาะยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืม กด ซับสไครบ์ ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะแล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะว่าคลิปต่อไปเราจะได้ไปถึงท่านด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอติดตามขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปอื่นๆด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย